ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ดึงเลย ดึงเลย
ถึงหรือยัง ถึงยัง
โค้งคำนับด้วยซันครับ โค้งครับ โค้ง เออ
พระพุทธ
ไปพาน้องไปเข้าแถว
พระธรรม
<laughs> โอ้ ดึงซะสุดเลย
โภคะวา
โอ้โห เก่งมากเลยนะครับ มาโรงเรียนวันแรกเชิญธงชาติ ถึงยอดเสาเลยนะครับ
เชิญธงเสร็จแล้วต้องไปเข้าแถวนะ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูผูกเชือก
เดี๋ยวคุณครูผูกให้นะคะ
โดยพระองค์เอง
น้องซันเสร็จแล้วน้องซันต้องวิ่งไปตรงนู้นลูก
อภิวาเทมิ
เชิญธงเสร็จแล้วต้องเข้าแถวลูก
อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ทางธรรมเป็นธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กล่าว
ไหว้พระสวยๆนะมือมือเป็นดอกบัวนะ
แผ่เมตตาค่ะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและ กันเลย อภิยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มี ความทุกข์เลย อัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอามือลงค่ะ
เอามือลงครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันดาลีนามสกุล